เมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 ส่วนบริหารกองทุนภาคเกษตรสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร ในนามกองทุน FTA ได้ลงพื้นที่ให้ความรู้แก่เกษตรกรจากสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดขอนแก่นจำนวน 84 คน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรแปลงใหญ่และเกษตรกรผู้ปลูกข้าวและพืชอื่น ๆ ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น โดยมีนายภูวิวัฒน์เจริญ เศรษฐกรชำนาญการพิเศษ และนายพนาทิตย์เลิศประเสริฐกุล เศรษฐกรชำนาญการ เป็นวิทยากรในการบรรยายครั้งนี้ ซึ่งหัวข้อที่บรรยายจะเกี่ยวข้องกับหลักเกณฑ์การขอรับเงินสนับสนุนจากกองทุน FTA แนวทางการเขียนข้อเสนอโครงการ การวิเคราะห์ข้อมูลในเบื้องต้น เพื่อให้เกษตรกรที่มารับฟัง มีความรู้ความเข้าใจในเบื้องต้น สำหรับการทำข้อเสนอโครงการ ขอรับเงินจากกองทุน FTA ต่อไป นอกจากนี้กองทุน FTA และสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดขอนแก่น ยังได้ร่วมกันหารือถึงแนวทางการจัดทำโครงการร่วมกัน หรือ Project Matching ซึ่งเป็นหนึ่งในแนวทางการสร้างความร่วมมือ Memorandum of Understanding หรือ MOU ระหว่างกองทุน FTA และหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้อง และนี่ก็ถือเป็นก้าวหนึ่ง ของความร่วมมือกันระหว่างทั้งสองหน่วยงาน ซึ่งกองทุนก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะมีโครงการความร่วมมือที่ดีที่จะสามารถให้ความช่วยเหลือแก่เกษตรกรในอนาคต
ภูวิวัฒน์เจริญนะครับ จากกองทุน FTA สศกนะครับ วันนี้เราได้ลงพื้นที่นะครับ ที่ สภาเกษตรกรจังหวัดขอนแก่นนะครับ แล้วก็ได้รับเกียรติจากท่านประธานสภาเกษตรกรจังหวัดขอนแก่นนะครับ ท่านสุรพงษ์พินิจมนตรีนะครับ ในโครงการ Project Matching นะครับ เราก็จะมาร่วมกันในการทำโครงการเพื่อเสนอกับกองทุนนะครับ วันนี้ทางกองทุนก็ได้ให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับหลักเกณฑ์เงื่อนไขต่างๆ เพื่อขอรับเงินสนับสนุนนะครับท่านประธานคิดว่า ในการที่กองทุนลงพื้นที่ครั้งนี้เป็นประโยชน์ต่อทางสภาเกษตรกรจังหวัดขอนแก่นอย่างไรครับ
ครับเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกร เป็นอย่างยิ่งเลยครับ เนื่องจาก จังหวัดขอนแก่นนะครับ มีเกษตรแปลงใหญ่ นะครับ ภายใต้รัฐบาลสนับสนุน อยู่แล้วครับ แล้วก็โครงการของกองทุน FTA นี่เรามองว่าปัญหาหลักของพี่น้องเกษตรกรคือเรื่องข้าว
ครับ
เรารู้แนวทางแก้ไขปัญหาขาดแหล่งเงินทุนนะครับ เราได้รู้ขั้นตอนการเขียนโครงการ รู้วิธีการขอ รู้ว่าใครจะรับผิดชอบตรงไหน หน่วยไหนที่จะต้องเป็นหน่วยผลักดัน แล้วก็สนับสนุนให้โครงการเราสำเร็จนะครับ เรามองว่า ถ้าโครงการที่เรากำลังจะขับเคลื่อนกันไปเราจะเพิ่มขีดความสามารถในการเพิ่มผลผลิต ในการปลูกข้าวและแปรรูปสินค้าเกษตรนะครับ เพื่อให้ยกระดับการแข่งขันเหล่านี้เนี่ย ทันต่อสถานการณ์การแข่งขันระหว่างประเทศได้ครับ
ประธานมีอะไรจะฝากถึงกลุ่มเกษตรกรนะครับ ที่สนใจอยากจะรับเงินสนับสนุนจากกองทุน FTA ว่าเขาควรจะทำอย่างไรครับผม
ครับฝากถึงพี่น้องเกษตรกร ทั้งประเทศนะครับ รวมถึงพี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดขอนแก่นนะครับ กองทุน FTA เป็นกองทุนที่สามารถช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ประกอบอาชีพ ทั้งรายบุคคล ทั้งรายกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ทั้งสหกรณ์และในรูปแบบของนิติบุคคลคือบริษัทนะครับ เพียงแต่ให้เราเข้าใจแล้วก็เข้าถึงในหลักการ แล้วก็หาเจ้าภาพ ที่จะเป็นผู้รับรองเราซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐนะครับ เพียงเท่านี้ครับ ไม่มีเงื่อนไขอื่นนะครับ สามารถทำได้เลย แล้วก็สามารถเขียนโครงการแล้วขอ ผ่านช่องทาง แล้วก็ปรึกษาหารือกับทางอาจารย์วิทยากร ได้ ตลอดเวลาหรือดูใน YouTube ได้ครับ ครับ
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 ครับ สวัสดีครับ
ครับ ขอเชิญพี่แนะนำตัวหน่อยครับว่าวันนี้พี่เป็นเกษตรกรมาจากที่ไหนครับทำอาชีพอะไรครับผม
ครับผมก็สวัสดีครับ ผมนายธีรพงษ์เขาโคตรนะครับ เป็นประธานแปลงใหญ่มาจากนะครับบ้านห้องหอยหมู่ที่ 6 ตำบลหนองแวงนางเบ้าอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นครับผม
ครับ ก็วันนี้อยากจะขอสอบถามว่าเนาะมีอยู่สามคำถามครับผม
ครับผม ครับผม
ก็คำถามที่หนึ่งวันนี้อยากจะสอบถามว่าที่จากการที่พี่ได้มาเข้าร่วมรับการอบรมในวันนี้ครับ
ครับ ครับ
พี่ได้อะไร จากการอบรมในครั้งนี้บ้างครับผม
ครับได้รู้ข่าวสารนะครับของโครงการนะครับ การสนับสนุนเงินทุนของโครงการ FTA นะครับ ตรงนี้ซึ่งนะครับยังไม่ค่อยรู้กันนะครับ เข้ามาอบรมก็ได้รู้นะครับตามแนวทางของโครงการต่างๆครับ
แล้วว่าจากการอบรมในครั้งนี้ครับ พี่คาดหวังอะไรจากการอบรมในครั้งนี้บ้างครับผม
ครับสิ่งที่คาดหวังนะครับคาดหวังหนึ่งนะครับ การมาเข้าอบรมครั้งนี้นะครับ เพื่อนะครับในการต่อยอดในโครงการต่างๆ ที่เป็นโครงการแปลงใหญ่ข้าวนะครับ เพื่อเพิ่มเติมต่อยอดนะครับ ในโครงการต่างๆ คิดว่าจะทำครับผม ครับผมนะครับสุดท้ายนะครับ ผมก็อยากฝากนะครับขอบคุณนะครับในโครงการFTA นะครับ โครงการดีๆของประชาชนนะครับ ที่เข้าถึงโครงการตรงนี้นะครับ อยากฝากให้นะครับ หรือว่าฝากขอบคุณนะครับ หน่วยงานหรือว่าทุกท่านที่เข้าร่วมโครงการตรงนี้นะครับ ที่นำสิ่งดีๆมาให้ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับผม
ครับขอบคุณเช่นกันครับ ที่มีโครงการดีๆเข้ามาให้ประชาชนครับผม